สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตพ่อแม่บางโอนกุ๊กคะเนทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนเลยครับนะ เอฟ ซี ครับ ยินดีรับสู่ช่องทีค่อยบอกจะได้ เอฟ ซี ครับ มีข่าวด่วนเนาะ มีข่าวด่วน ฮัลโหลครับนาย เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ อืมสวัสดีพ่อแม่บางโอนทุกท่าน ผมมีข่าวด่วนนะครับ ย้ำว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ทุกท่าน เอฟ ซี ครับ มีคนหายไปหนึ่งคนใครเอ่ย ผู้ช่วยจอร์จณดาวอังคาร เอฟ ซี ครับ ข่าวด่วนล่าสุดมาว่าตอนนี้ครับ ผู้ช่วยจอร์จณดาวอังคารก็ไม่อยากที่จะไปอะไรกับกับดำมากมาย นะครับ ผู้ช่วยจอร์จก็ไม่อยากจะไปอะไรกับดำมากมายก็ ตอนนี้มันก็มีปัญหาแล้วหองและแหงใจกันก็เหมือนกันครับ ช่างวอกับจอร์จ เหมือนกันเลย นะครับ ช่างวอกับจอร์จคือตอนนี้ feel เดียวกันคืออย่าลืมว่าว่าเขาเป็นพี่น้องกัน เขาเป็นพี่น้องกัน นะครับ มันมีประเด็นมันมีประเด็นตั้งแต่ ที่ไปเที่ยวแล้วไม่เอาไปด้วยแล้ว มันมีประเด็นนี้นะครับ ย้ำนะครับ มันมีประเด็นนี้ด้วยนะครับ ที่ ที่ ดำไปเที่ยวแล้วก็ไม่เอาจอร์จไปด้วย แต่ว่าเอาเอาเอาลูกจอร์จไป นะครับ คือคือจอร์จมันก็อยากไปนะที่ครับนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปนะครับ มันก็มันก็ไม่ได้ไป นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ วันนี้ที่ครับ มีสารรายงานมาว่านะครับ จอร์จนะครับ ก็เริ่มเบื่อเรื่องนี้เหมือนกัน เข้ามาหาดำทีไรก็ถูกด่าตลอด จนจอร์จไม่อยากออกกล้อง คอยดูนะ ผมทำคลิปนี้ลงนะ จอร์จโพ จอร์จ จอร์จฟังนะ จอร์จ จอร์จฟังนะ จอร์จไม่ถูก จอร์จน้อยใจดำ ก็คุยกับดำตรงๆ อย่ามาทำแบบนี้ ตอนนี้ปัญหาเราอีซี่ครับ ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือตอนนี้มันเป็นการน้อยใจกันในแก๊งของเขา มันเป็นการน้อยใจกันในแก๊งของเขา คือดำไม่ได้มีความจริงใจกับกับกับจอร์จอยู่แล้ว แล้วจอร์จนะครับ มันเป็นคนที่ อิจฉาคนคิดเล็กคิดน้อย แล้วมันก็รู้ด้วยว่าดำมันไม่จริงใจกับมัน แต่ที่มันอยู่ก็เพื่อ เอฟ ซี นะครับ เพื่อ เอฟ ซี เพราะตอนนี้จอร์จเริ่มรู้แล้วว่า ชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยอะไรกับจอร์จ ไม่ถูกกับจอร์จ จอร์จเป็นผู้ช่วยกับจอร์จเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แต่จอร์จกับเข้าหน้ากับชาวบ้านไม่ได้ เพราะไปอยู่กับดำเพราะดำพาคนอื่นมาร้องเรียนชาวบ้าน จอร์จมันก็อึดอัดนะครับ ทุกวันนี้จอร์จอึดอัดนะ ไปไหนมาไหนมันก็อึดอัดนะบอกตรงว่าชาวบ้านไม่คุยด้วยเวลามี เวลามีงานวัดหรือเวลามีกิจกรรมในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ไม่สนใจไม่คุยด้วยไม่อะไรด้วย มันก็เป็นแบบนี้ เอฟ ซี เข้าใจไหมครับ มันเป็นแบบนี้จนจอร์จบางทีมันก็เบื่อเรื่องนี้ด้วย นะครับ แล้วก็มีหลายๆเรื่องเรื่องที่ดิน <coughs> เรื่องที่ดิน นะครับเรื่องที่ดิน เห็นไหมครับ ผมพูดเกินๆไปเรื่องที่ดินแปลงที่สามเงียบเลยครับ ป้าบานเงียบเลยเห็นไหมครับเพราะอะไรครับดำคงสั่งห้ามป้าบานว่าอย่าพูดเรื่องนี้ เอฟ ซี ฟังผมนะดำสั่งห้ามป้าบานพูดเรื่องนี้เพราะไอ้ขาหมูมันรู้จริง และที่ตรงนั้นเป็นที่ของผู้ช่วยจอร์จกับพี่ชายผู้ช่วยจอร์จ มันจะพากันเดือดร้อนกันหมด นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี สังเกตให้ดีๆดำไม่ต่อเรื่องแปลงสาม เพราะผมออกมาพูดแล้วไงผมออกมาพูดแล้ว นะครับตอนนี้นะครับจอร์จเครียดนะครับ จอร์จเครียด นะครับจอร์จเครียดนะครับไม่ใช่จอร์จไม่เครียด จอร์จเครียดมาก นะจอร์จเครียดมาก ไม่ใช่จอร์จไม่เครียด นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ฟังผมนะครับตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันเริ่มคุ้นๆอยู่ในทีมงานของดำแล้ว เห็นไหมครับป้าทุงป้าถุงก็ไปหมดแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรแล้ว นะ จอร์จมันก็อยากจะออกแบบนั้นมันก็ไม่อยากอยู่กับดำแล้วทุกท่าน เพราะอะไรครับอยู่กับดำมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหามีแต่ความวุ่นวายเข้ามา นู่นนี่นั่นร้อยวันพันละเรื่อง ที่มันต้องเจอทัวร์ลงบ้างอะไรบ้าง นะครับทัวร์ลงบ้างอะไรบ้างต่างๆนานา ทุกท่านเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จอร์จนะครับจอร์จเริ่มถอยแล้วที่ครับแล้วก็ถอยมานานแล้วด้วยถอยมาสักพักหนึ่ง เริ่มถอยออกจากดำแล้วดำผมบอกเลยว่าจุดจบในเรื่องนี้ดำจะไม่เหลือใคร ทุกท่านฟังผมนะดำจะไม่เหลือใครเลย ในหมู่บ้าน เพราะดำไม่เอาใคร ผู้ช่วยจอร์จฟังนะ พ่อแม่มันยังไม่เอาเลยผู้ช่วยจอร์จผู้ช่วยจอร์จเป็นใคร ขนาดผู้ใหญ่ใจดีให้เงินมันเป็นทีละแสนสองแสนมันยังทิ้งเลยพี่รอเรือเนี่ย แล้วจอร์จเป็นใครจอร์จไม่ได้ให้อะไรมันจอร์จมีแต่ไปเกาะมันแล้วมันจะเอาจอร์จเหรอมันแค่หลอกใช้พวกคุณ เป็นเครื่องมือในการเป็นพยานต่างๆเป็นพยานนู่นเป็นพยานนี่ทุกวันนี้ผมเข้าใจ ว่าสิ่งที่พวกคุณอยู่ สิ่งที่มันหลอกใช้คุณเพราะมันต้องการให้คุณเป็นพยานกับมัน ตราบใดถ้าผลหมดผลประโยชน์ปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นไงเห็นป้าถุงไหมในสิ่งที่ป้าถุงโดนเห็นไหมไปนินทาป้าถุงลับหลังเห็นไหมแชทหลุดในช่องจระเข้ จอร์จเห็นหรือยัง จอร์จเห็นหรือยังเพราะฉะนั้น ตอนนี้จอร์จถอยได้จอร์จถอยถอยออกมาเลยแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าจอร์จถอย เวลาผมทำคลิปนี้ลงไปนะรอดูนะรอดูปุ๊บนะเดี๋ยวมันก็จะไปนั่งไลฟ์สดด้วยกันเพื่อแหกหน้าผม นี่คือสันดานของมันแต่ในใจของมันแล้วมันถอยจอร์จมันถอยแล้ว มันไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันไม่อยากเข้าไปอะไรแล้วมันไม่อยากเข้าไปนู่นนี่นั่นแล้วทุกท่าน มันเริ่มถอยแล้วครับ ทุกคนเห็นหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากให้ทุกคนคิดพิจารณา ตอนนี้เป็นกรรม อย่างป้าถุงก็ต้องเจอกรรมของป้าถุง เห็นไหมครับ ถอยได้เอาถอยออกมาห่างครับ คุณไปอยู่กับคนไม่จริงใจผัวอยู่กันมายี่สิบปีนอนคุยกันเขายังเลิกได้ เขายังเลิกคบกันได้ และคุณเป็นแค่คนนอก ลองคิดแค่นี้พ่อแม่ ที่ให้กำเนิดเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยทุกวันนี้หอยเท่าฝาตีน มันยังเนรคุณเขาได้เลย คนอย่างนี้พวกคุณควรอยู่ใกล้เหรอ ไปคิดพิจารณากันเอา พวกคุณไปคิดพิจารณาเอาคนอย่างนี้คุณคุณควรที่อยู่ใกล้เหรอ ผมถามแค่นี้ ฝากให้คิดพิจารณา ไม่อยาก พวกคุณ พวกคุณเอาตรรกะพวกคุณคิดกันไม่ได้เหรอครับว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี พวกคุณเอาพวกคุณต้องมีสติไม่ใช่ไปไปอยู่แบบ ไปอวยไปอะไรอย่างเงี้ยคือไปมัน ผมดูแล้วมัน ไม่ใช่อะตอนนี้ เอฟ ซี ก็ถอยกันลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำถอยกันหมดแล้วครับเขาถอยกันหมดแล้วนะครับ มันเป็นกรรม ของดำ นะมันเป็นกรรมของดำ นะฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับนิทานนิทาน จอร์จถอยออกมาดีแล้ว